สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ผึ้งจะมาชวนทุกคนแปลงร่างขนมเข่งที่เราไหว้เจ้าช่วงตรุษจีน ให้เป็นเมนูง่ายๆที่กรอบหอมอร่อยด้วยไข่เพียงหนึ่งฟอง ขนมเข่งที่ทานไม่หมดนะแม่ผึ้งก็จะเก็บแช่ช่องฟรีซเอาไว้ เวลาอยากทานก็นำมาอุ่นไมโครเวฟ วันนี้ก็มีเมนูง่ายๆที่ทำทานบ่อยๆนะคะ แล้วก็ทุกคนก็ชอบด้วย มาแปลงร่างขนมเข่งที่แสนจะธรรมดาให้หอมกรอบอร่อยทานเพลินเลยค่ะ เราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องหนาแล้วก็ไม่บางมากนะ สามารถใช้ขนมเข่งได้ทุกแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบข้าวไรซ์เบอร์รี่สีดำหรือว่าสีขาวแบบนี้ เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็จะได้เป็นชิ้นพอดีคำน่าทานแบบนี้นะคะ สูตรนี้แม่ผึ้งจะใช้ไข่หนึ่งฟองเท่านั้น ก็สามารถทำกับขนมเข่งได้หลายๆชิ้นเลย อันนี้ก็จะเป็นแป้งทอดกรอบนะคะแม่ผึ้งจะใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนำมาละลายน้ำเล็กน้อย ห้ามใส่น้ำเยอะเด็ดขาดเลย เพราะว่าในไข่ก็จะมีส่วนที่เป็นน้ำอยู่แล้ว เมื่อละลายเรียบร้อยเราก็นำลงไปผสมกับไข่ได้เลยค่ะ สูตรนี้เราจะได้ขนมเข่งทอดที่มีความกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็มีความหอมเข้มข้นมากๆ ผสมแป้งกับไข่ให้ละลายเข้ากันนะคะ ก็จะได้สีสวยๆแบบนี้เลยทุกคน จากนั้นแม่ผึ้งก็จะเอาขนมเข่งที่หั่นไว้นะคะ ลงไปชุบในไข่ สูตรนี้สามารถใช้กับขนมเข่ง สามถึงสี่ ชิ้นได้เลยนะคะ สบายๆ เป็นเมนูทานเล่นที่ทำง่ายกินเพลินมากๆ เด็กๆจะชอบทานเป็นพิเศษเลยค่ะ ทอดไม่ทันเลยทีเดียว แล้วเราก็จะเพิ่มความหอมอร่อยด้วยงาค่ะ แม่ผึ้งก็จะชุบงาขาวทั้งชิ้นแบบนี้เลย ถ้าใครชอบไข่เยอะๆก็สามารถชุบไข่ได้อีกรอบนึงนะคะ แล้วเราก็นำไปทอดนะ จะใช้ไฟกลางๆนะคะ เพราะว่าถ้าไฟแรงเกินไปเนี่ย งาเขาจะไหม้เร็วได้ ลงทอดปุ๊บกลิ่นหอมงาก็มาแตะจมูกเลยค่ะ เวลาทอดก็ต้องใจเย็นๆนะคะ สีจะได้สวย แล้วก็กรอบนอกนุ่มในพอดีเลย ถ้าใครยังไม่เคยกินขนมเข่งชุบไข่ทอดนะ ลองทำดูเลยค่ะ อร่อยยกกำลังสองเลย แล้วยิ่งใส่งาหอมๆตามสูตรครัวแม่ผึ้งนะ อร่อยยกกำลังสามไปเลยจ้า สีสันเริ่มสวยน่าทานแล้วนะคะ นี่มีความกรอบนอกนุ่มใน กลิ่นงานี่หอมฟุ้งไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วขนมเข่งชุบไข่ทอดใส่งาด้วย เดี๋ยวพอเราพักให้คลายร้อนนะคะ ก็จะมีความกรอบนอกนุ่มในน่ากินสุดๆเลย และแล้วเราก็แปลงร่างจากขนมเข่งธรรมดาให้อร่อยไม่ธรรมดาเลย มาดูความน่าทานกันค่ะ กรอบนอกนี่นะคะ ด้านในก็นุ่มยืดแบบนี้ หอมงาอร่อยมากๆ ทุกคนลองทำดูนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำขนมอร่อยทานด้วยกันค่ะ